ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
อ๋อแต่ฉันจะบอกทุกคนอีกอย่างหนึ่งนะว่าถ้าฉันปากไม่ดีด่าพ่อด่าแม่เดี๋ยวปากฉันก็เท่ารูเข็มเองแหละไม่ต้องมาสนใจฉันหรอก
ใช่เดี๋ยวลงนรกฉันก็ไปเจอกันที่กระทะทองแดงแล้วทั้งนั้นแหละเดี๋ยวเธอเรา
อย่าให้เห็นนะว่าปากเท่ารูเข็มเท่ากันน่ะ
อย่าให้เจอในนรกนะแล้วอีดอกเดินมารูเข็มเท่ากันนะกูขำนะ
อย่าให้เห็นนะ เอออย่าให้เห็นนะ
อีพวกคอมเมนต์อะ
ว่าใครรูเข็มเดียวกัน
แล้วเดินอยู่ในกระทะทองแดงปีนต้นงิ้วกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วรูปากรูเข็มเท่ากันกูขำเลยนะ
เออฮาเลยนะบอกว่าอ้าวตอนอยู่ในวันในอยู่ในโลกมนุษย์ด่าด่าฉันไม่ใช่หรออ้าวเธอก็เป็นนี่
อ่ะแสดงว่าเธอก็ด่าแม่ดิเธอปากเท่ารูเข็มเท่าฉันเลย
เอออ้าวแต่นิ้วนิ้วเธอกุดนะว่าเธอชอบพิมพ์ด่าชาวบ้านอ่ะ
จริงๆอย่าให้เห็นนะอีดอกเดินลงกระทะทองแดงชั้นบนชั้นล่างชั้นล่างชั้นชั้นบนชั้นล่างชั้นสามชั้นสี่จะเจอด้วยกันแล้วแบบอ้าวปากเธอก็เท่ารูเข็มนี่อย่างเงี้ย โลกสวยแหม
เรื่องไม่ค่ะ รู้สึกไงคะเรื่องดราม่าอ๋อเดี๋ยวปากหนูก็เท่ารูเข็มแล้วค่ะไม่ต้องห่วงหนูหรอกค่ะปล่อยหนูไปเถอะ
ถามว่าคิวจะจริงอย่าให้เห็นนะ อย่าให้เห็นนะ
แต่แต่อย่าให้เห็นนะคะว่าตายไปแล้วปากเท่ารูเข็มเท่ากันอ่ะ
อืม อย่าให้เห็นนะด่าเขาเป็นมือที่สามแต่ตัวเองไปปีนต้นงิ้วเหมือนกันแล้วยืนอยู่รถปีนอยู่ต้นข้างๆอ่ะขำนะ <laughs> พี่กบยืนหนึ่ง
ยืนเป็นคนเดียวเลยเห็นไหมมายืนที่บ้านแล้วน่ะ
ทำไม ทำไมพี่พีชถึงคิดว่าพี่บุ๋ม พี่ทำไมพี่พีชถึงคิดว่าพี่คิวคือพี่บุ๋มวันแรก ก็ต้องเข้าใจว่าไอคิวอ่ะสวยมากแต่ไม่ได้รับโอกาสในวงการบันเทิงแล้วพี่บุ๋มมันสวยน้อยหน่อย
มันได้
ออร่าพี่บุ๋มไม่ค่อยจับ
มันได้
ไอคิวเป็นคนมีหน้าหน้าทองแต่พี่บุ๋มมีแบบ
ทานโทษนะคิวคิวยืนมาแล้วบ้างใช้หมดเลยไงพอดี
พอดีไอคิวมีหน้าหน้าทองอ่ะ แต่พี่บุ๋มมีแค่แบบ หน้าอะไรดีอะหน้ารามคำแหงอ่ะ เข้าใจป่ะความสวยของเรามันออร่าไง
วันนี้พักพลอยแต่งหน้าให้
เรามันแบบเราเดินไปที่ไหนเราสว่างมากแต่พี่บุ๋มค่อนข้างที่จะมืดแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงแบบ
คิว วันนี้พับพลอยแต่งหน้าให้
อ้าวเหรอ ไม่ได้เจอมานานมากเลยครับปอยถึงว่าล่ะแต่อย่าว่าอย่างอุ้ยไม่พูดดีกว่า ถึงว่าหน้าพี่บุ๋มจืด พี่บุ๋มให้ทำตรงนี้
คิว
ไม่นางนี่ชอบสไตล์การแต่งหน้าพับปอยแต่แต่งให้พี่บุ๋มมาไม่ขึ้น
ฉันน่ะ คนแต่งหน้าให้ฉันได้ดีอ่ะ ยากนะ เพราะฉันสวยน้อยฉันจะต้องบรรเลงเองนิดนึง
เพราะว่าตอนนั้นเราก็มันมีอยู่ว่ามันงานอะไรนะ อ๋อตอนนั้นก็ใช้พับปอยนี่งานคอลลาเจนเหมือนกันถ้างานคอลลาเจนงานคอลลาเจน ไม่แต่พับปอยเวลาถ่าย เข้าแสงเข้าสตูดิโอสวย เหมือนเขารู้ว่างานเพราะตอนนั้นที่เราถ่ายมันก็คืออ๋อตอนนั้นเซดูเออร์รองพื้น ก็ถ่ายพับปอยจำได้ไหม
พี่เก่งกลับแล้วเหรอพ่อ
อ่ะแล้วเป็นไรไม่คุยด้วยอ่ะ
พ่อมีแบงค์ร้อยปะ มีแบงค์ร้อยปะ
ใช่ชุดสวยรอซื้อเลย
มีแบงค์ร้อยปะ
คิวทริปนี้พี่พีขอกระบอกแต่งงานยังทริปไหน
จะเอาให้พี่นุ่มไม่เป็นไร เอาพี่เก่ง
อยากให้น้องฉัดแต่งหน้าให้กบ ฉันอยากฉันอยากให้พี่คนนี้แต่งหน้าให้พี่บุ๋ม พี่ป้อมวินิต นึกออกปะว่าวันนั้นน่าพาหมอของขวัญไปงานอะแล้วพี่ป้อมวินิตแต่งให้พี่นัทมีเลียสวยมาก แล้วรู้สึกว่าแบบ พี่ป้อมวินิตคือแบบแต่งจับหน้าใครก็คือแบบสวยสุดๆ พี่ป้อมไม่เข้มไม่ถม ฉันอยากให้พี่ป้อมลองแต่งหน้าพี่บุ๋มมาก พี่บุ๋มต้องสวยมากแน่เลยอะ วันแต่งงานให้พี่
แล้วลิปคาหน้ายังขายไม่ได้นะเขาเอากลับไปแพ็กเกจมีปัญหาแต่ว่า
อ้าวเหรอ
งงมากลองใช้ยัง ลองสิ
เมื่อคืนกลับบ้านเที่ยงคืน เวลาไหนใช้อ่ะ
ลองตอนนี้ไง
ให้พี่บุถ้าพี่บุ๋มแต่งงานขอพี่ป้อมวินิตแต่งหน้าให้ได้ไหม
แล้วถ้าเขาแต่งให้ฉันไม่ไม่ยุ่งอ่ะ
ก็ลองลองมาเทสก่อนงานใดงานหนึ่ง แล้วผมต้องเป็นอเล็กซานดุนเท่านั้นอเล็กซานดุนต้องจับผมพี่บุ๋มเท่านั้นคนอื่นไม่ให้ น้องฉัดเลิกน้องฉัดก่อน ก็บอกว่าจะเอาก็บอกว่าจะเอาพี่ป้อมแม่อยากได้พี่ป้อม มันน้องชงน้องฉัด ให้มามีคนบอกว่าให้มาดามจุ๋มแต่งให้
อุ้ยฉันใส่ได้ไหมอะรองเท้าอะฉันต้อง ถ่ายขอบคุณเขาก่อน
กุชชี่เหรอ
น่ารัก
อืมอืม
ใส่ไปไหนอะ รีบเลยฉันเผยชัวร์ว่า
เขาซื้อเบอร์อะไรให้อ่ะ
สามเก้า
เอาแล้วพี่บุ๋มใส่เบอร์สี่สิบ
ไม่มันใหญ่กว่าเบอร์นึงเออพอดีค่ะเน่น่ารักมาก
ไหนอะมองไม่เห็น
น่ะอุ้ยฉันได้แล้วอ่ะ ฉันก็อยากได้นะ
อุ้ย เอ้าทำยังไงอะ ไหนเอาใหม่ดิ
อ๋อเจ้าของแบรนด์เขาซื้อให้อ่ะน่ารักเนาะกุชชี่รองเท้าอ่ะ หนูนี่มีแต่คนดวงอุปถัมภ์จริงคนอุปถัมภ์
วิหมั่นไส้อ่ะ
ดูดิน่ารักมากเลยอ่ะ
เอาจริงป้าไม่เห็นเลยอ่ะ
น่ารักนะ เอ็นดูอ่ะ นี่ไง
อวดของคุณฝนด้วยดิ
น่ารักไหม
พี่บุ๋มมันเห็นน้อยมากพี่บุ๋มให้หนูเห็นน้อยมากหนูไม่ไม่สามารถชมได้ เอาจริงป่ะ เอาน่ารักก็ได้
ของคุณฝนไปไหนพ่อฮาเว่อยู่ไหนแล้วอะ คุณฝนให้มา หน้าบ้านไหนวะ
น่ารักเหมือนบาร์บี้เลยยอแล้วหนึ่ง
ก็อันนี้มันแค่เป็นกรอบรูปไว้หน้าบ้านไหนวะ ไหนโต๊ะกระจกวะ
อ๋อ
พ่อของคุณฝนมาวางหน้าบ้านพ่อบอกว่าปู่เวทไม่ให้ไว้ในบ้านแล้วมาวางหน้าบ้านนี่เลย
อ๋อเพราะว่าเขาเป็นยักษ์ไงใช่ไหมล่ะ
นะคะ
น่ารักก็ได้
ดูดิ
เอ้ยน่ารัก ปลอมมะ สรุปไปหาพระไหมไปค่ะแต่ว่ากลับค่ะเพราะว่าคนเยอะ
ทำไมไม่น่ารักน่าจะตาย
ขอโทษนะพิมพ์ผิดอะไรวะ อะไรอะแม่ ย่อย่อค่ะอ๋อ <coughs> ไม่เป็นไร ก็น่ารักดีสวย เหมาะกับพี่บุ๋มเพราะพี่บุ๋มเป็นผู้หญิงสาวแบ๊วแบ๊ว
แต่ว่าใส่ไปไหนอะพี่พีชใส่ไปกับพี่พีชต้องใส่ไปกับคิวเท่านั้น
ก็ใส่ไปงานเปิดตัวคอลลาเจนไง แต่งเป็นกระโปรงบอลลูนบาร์บี้แล้วก็ใส่รองเท้าคู่นี้ แล้วก็นัดกับเจ้าของแบรนด์ว่าใส่รองเท้าคู่นี้กันมานะ จบ
พ่อพูดว่าอะไรนะ
อืมดูพี่บุ๋มไป ไปปะเนี่ย แต่กลับดึกนะ ยังไม่ลืมนะของขลังคิวคืออะไรอ่ะ <coughs> ของขวัญหนูคืออะไรอ่ะ ไม่สุดพี่บุ๋มจะไม่ได้จับฉลากใช่ไหม
สตรอเบอรี่ เสื้อสตรอเบอรี่
สรุปพี่บุ๋ม
น่ารักไหมสตรอเบอรี่
เออน่ารัก อันนี้น่ารัก
คิวยี่สิบนี้ไปญี่ปุ่นกันไอ้ไปเกาหลีกันปะ
มอง ไม่มีเงินค่ะ
เดี๋ยวออกค่าที่พักให้
รับงานก่อนสิเดี๋ยวจะไปเป็นเพื่อน โลชั่นไง
แล้วถ้าเราจะไปเหรอ ตอบสิ
ค่าตั๋วเท่าไหร่ยี่สิบนี้เหรอ
ใช่ หรือไม่ก็ไปสิบเก้ากลางคืน
แล้วเป็นไรอ่ะจองใกล้ๆมันตั๋วแพงอ่ะเป็นบ้าเหรอ ก็พาน้องไปเที่ยวสักทริปไม่ได้หรอเหมือนนิสามณีพาวิทูลไปอ่ะเห็นหนูไปวิทูลก็ได้นะเป็นแบบ general general เบ เพราะนิสาชอบพูด ให้หนูนั่งพี่บุ๋มก็ทำคลิปนั่ง first class ไปแล้วหนูก็นั่งแบบว่าที่ธรรมดาแล้วก็ทำเป็นคลิปคลิปสองฝั่งว่าแตกต่างกันยังไงเหมือนที่นิสา เทียบชนชั้นสุดๆ อ๋อ
เนี่ยซื้อชุดขนมาเตรียมไปเกาหลีอ่ะ
โอ้ยเหนื่อย เข้าใจปะหล่อนก็นั่ง first class ไปแล้วหนูก็นะเป็นเบเออนางชอบพูดว่าเป็น
ดูดิ
general เบ
เนี่ยเตรียมอยากไปหนาวอ่ะ
ให้หนูเป็น general เบไปเลยทำไมจะไม่ได้อ่ะ นี่ก็ไม่ติดหรอก ต่อให้บุ๋มจะ treat หนูเป็นน้องสาวคนนึงแต่ให้พี่บุ๋มเรียกเบหนึ่งวันเหมือนที่นางชอบทำ
อ้าวบิวใช้รถเหรอฉันไปไหนไม่ได้แล้วเพราะว่าบิวใช้รถ
โอ๊ยเม็ดเยอะมาก
อ่ะก็พ่อพูดอยู่เนี่ย
นึกถึงตอนไอเมื่อกี้ใช่ไหมจริงนึกถึงอายุรกรรมชายปะเสียงไอเหมือนชายแท้อะ
เร็วๆคิวยังไงให้ฉันรับแล้วแกจะไปเกาหลีฉันเหรอ
เดี๋ยวนะมันต้องหารเท่าไหร่เออ หนูต้องจ่ายค่าประกันแม่อีกนะสรุปแม่จะจ่ายเองหรือว่าให้ลูกจ่ายปีนี้
ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์
มันไม่หนาวแล้วเนี่ยดูสิ
ประกันแม่อีกห้าหมื่นเลยนะ
แพงชิบหายเลย
อยากร้อง
พี่ลุงไปแล้วเหรอว่า
อยากร้องไห้มาก
ทำทีเดียวพอ
เออ
ไม่ก็ทำไปถึงเจ็ดสิบนั่นแหละเป็นไรมันก็นี่
ไปไหน
เออ
มีแบงค์ร้อยไหมแลกหน่อยดิ มีมีแบงค์มีแบงค์ร้อยไหมขอแลกหน่อย
ไม่มีเงินสด มีเงินโอน
ลงคีต้าไว้ยังเอางี้ พาสปอร์ตหนูหมดอายุยัง
พี่ลุง
เดี๋ยว
ไอ้นี่หนูฝากเอา
เอา เอาให้แล้วนี่
ไปไหนขวัญยังไม่ไปซื้อเลย
ฮะ
อะไรนะ
ขวัญยังไม่ไปซื้อยังไม่ออกอีก
ก็พี่บุ๋มไม่เล่นแล้วอ่ะ
แล้วก็จ้างมาดิ
อุ๊ย ในพาสปอร์ตหนูสูงร้อยเจ็ดสิบเก้าเลยเหรอ
ก็ร้อยเจ็ดเก้าเลยคิวอ่ะ
คิวสูงร้อยเจ็ดแปดค่ะ
เออจ้างแม่งอ่ะ
ไม่มีรถละ
พาสปอร์ตหนูหมด หมด <coughs> หมดสองพันยี่สิบสาม June
นี่มันทำฟรีอยู่ก็ไปทำซิ ดูสิเนี่ยจะท้องหนาแล้วเนี่ย
อ่ะแล้วฉันไม่มีชุดฟังนะฉันต้องซื้อเสื้อผ้าอีกไม่ไปแล้วเปลืองเงิน
มายืมที่บ้านฉันเสื้อหนาวว่าดูสิฉันท้องหนาวมากเลยอะ
เป็นไรอ่ะ
ไป
เหมือนคนสติไม่ดีเลยอ่ะ
จ่ายค่า
แอดออนเหรอมี add-on ใช่ไหม
ไม่เอาแล้ว
เอาให้พ่อพี่เพื่ออะไรวะ
ได้แล้ว
เขาพูดตั้งแต่เมื่อกี้แล้วบอกไม่เอา
เดี๋ยว
แล้วเป็นไรไม่มาไลฟ์คู่อะ เม็ดเยอะมาก
เรียกดูดิ
พ่อเลยนะพ่อ
อันนี้สั่ง
หนาวอ่ะ
<coughs> อันนี้สั่งจากไหนมา
ไม่ให้เสีย
เดี๋ยวจะไปเกาหลีแล้วก็จะได้อย่างนี้ไง
โค้ดไลฟ์ใหม่วันนี้ถามให้หน่อย
ไม่ลอยอะไรไม่ติดไม่ลอย
มันไม่ให้ทำพื้นมันหรอก
พ่อได้จึงมีผลไหม
มันไม่ให้
เราจะไปกี่วัน
ไอ้กิน
หก หกเจ็ดวัน
ไปน้อยจางไปสักสิบ
ฮะ
ไปสักสิบ
ไปสักสิบเลยต้องกลับมาทำงาน
<laughs> ตั๋วประมาณหมื่นกว่าบาทหมื่นต้นๆอุ๊ยถ้าพี่บุ๋มรับงานนี้ ปึ๊บ อ่ะถ้าตั๋วหมื่นกว่าบาทก็ได้อยู่ ไปกลับหรือเปล่า
อะไรนะ
ไปเมื่อไหร่วะเกาหลี
อยากจะไปสักประมาณยี่สิบ
ไม่พาสปอร์ตหนูยังไม่หมดอายุแต่ว่าต้องทำอะไร K E T A R
อ๋อเกาญี่ปุ่นเกาหลีไง
ใช่
เอาหรอก็
รีบทำพาสพาสปอร์ตมีอยู่แล้วยังไม่หมดอายุค่ะคุณไม้แต่ว่าอีคีต้าคิดคีคีอีต้าอะไรยังไม่ไม่มีไง
อ่าก็ตอนนั้นที่ทำเนี่ย
อ๋อต้องมากกว่าหกเดือนน้องคิว เอ้าแล้วมิถุนายนก็หกเดือนปะเดือนที่หกไม่ได้หรอ
เดี๋ยวมีปัญหา
แล้วห้าปี
หมดยี่สิบ
เฮ้ยฉันหมดเมื่อไหร่วะ
หมดยี่สิบแปดมิถุนายน ไม่ได้หรอ
ฉันก็ต้องเตรียมทำแล้วเหมือนกันนะเนี่ย
อืมประกันหมด
หมดแล้วพี่คิวใช้ก่อนหมดอายุหกเดือนโอ้ย
ประกันหมดอายุใช่แล้วก็
อ่ะสรุปถือว่าหมดอายุแล้วเหรอต้องเหลือมากกว่าหกเดือน อ่ะผมก็เข้าเกาหลีไม่ได้แล้วดิพี่พี่บุ๋มหมดเมื่อไหร่ <coughs>
ถอดไปอะไรนะ เค อะไร
ไปทำใหม่
ขอไว้ที่ขอไว้มันใช้ได้สองปีอ่ะ
ไปทำใหม่เลยค่ะทำใหม่สิบปีเลย
พ่อไปยิปไปเกาหลีป่ะหนูจ่ายตังค์ให้เอาไหม
ของหนูทำแบบห้าปีอ่ะสิบแปด
พาไปแบบให้หนาวสะบัดเลย ชวนพ่อไปด้วยไหมโมเดลบิวโอเค เราไม่ได้เดินไม่จะได้ซื้อของแล้วฝากของไว้ในกระเป๋าของผู้ชายทุกคน ฉันก็ซื้อให้ฉ่ำเลย
แล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวขายอะอะไรดีนะ ขายขายสปอนเซอร์ด้วย
ของฉันหมด หมดสิ้นปีนี้เหลืออยู่
เอาแอคโป๊ะ อ๋อทำสิบปีพันห้าพาสปอร์ตเมื่อกี้น้องส่งมา ตอนนี้ฟรีค่าธรรมเนียมอยู่ ตอนนี้เหมือน
พ่อไปเกาหลีปะล่ะ ทำไมอ่ะ เอาโมเดลไปด้วยไงเอาโมเดลไปเล่นสวนสนุกที่เกาหลีปะล่ะ
เออ
ไรคู่กันนะคะจริงฉันก็งงว่านางเป็นไร
อ่า
อืมได้ยินไหม
เอา
ได้ยินไหมอ่ะ ได้ยินไหม
แล้วสรุปฉันไม่มีของขวัญไปจับฉลากละ
ได้อยู่
ไหนอะ
เก้าวันแล้วสิบวันแล้ว
ตอนนี้เราฟรีค่าธรรมเนียมแบบด่วน แบบทำเข้ารับเย็นแต่ยังต้องเสียค่าธรรมเนียมรายปีที่ต้องเสียอยู่ตอนนี้เรา
เก้าวันแล้ว
รับเราฟรีค่า ทำด่วนเลยพี่คิวพี่คิวไปทำแบบทำเองหรือถ่ายรูปจนจะพอใจคืออะไรอ่ะ พี่คนใต้เหรอแม่ มาและเม็ดเยอะมาก เย่มาแล้ว <coughs>
ให้มันนอนเลยแบบแยกก็ล้างกันนอนได้
ถ้าไปเกาหลีจะต้องมีลูกค้าสักสองเจ้า
โดดว่าโดดว่าโดดก็ข้าวเรานอนได้ก็ขึ้นไปนอนบนน่ะ เออ
เดี๋ยวหนูเป็นคนถือกล้องเองเราจะต้องไม่ไปฟรี จะต้องมีเงินใช้
กาแฟมามาจะลง กาแฟมามา
ห้าปีหนึ่งพันสิบปีพันห้า
กาแฟมาเนี่ย
พี่บุ๋มถ้าพาสปอร์ตอายุพี่บุ๋มก็ต้องลง มันอ่านว่าอะไรคีต้าเหรอ เค อีต้า
ไม่หมด
มาเดี๋ยวแฟมายัง
ยังไม่หมดพี่บุ๋มหมดสิ้นปีไง ถ่ายรูปเองที่มาบุญครองจนกว่าโอเคค่ะพาสปอร์ตหรอ อ๋อเทศกาลปีใหม่เกาหลีพอดีเลยค่ะยี่สิบเอ็ด เอ้าตั๋วก็แพงอะดิ ไหนลองกดดิ เราทำมาสิบปีพันห้ารอไม่นาน เค อี ที เอ ค่ะโอเค
หรือเราจะไปญี่ปุ่น
เออญี่ปุ่นเดียวไหม
เอ้าแล้วเพิ่งช็อตญี่ปุ่นเป็นไรอ่ะ
อ๋อแต่ว่ามัน
ไม่ไป
ทางแผนดีๆอะญี่ปุ่นอะ
มีชำนาญทาง
ญี่ปุ่นแพงพี่บุ๋มญี่ปุ่นตอนหนูไปหนูเดินหนูเดินเองคนเดียว มันมีแอปที่เรียกว่าแอปพลิเคชัน จริงๆหนูเดินคนเดียวที่หนูทำวอล์กวอล์กอะหนูไปคนเดียวตลอดเลย
ทำไมกางเกงซื้อมามันเล็กจังวะดูดิ
แล้ว เนี่ยโตเกียวมันมีเดินทางเนี่ย สายการบินต่างๆยังมีแอปอยู่เลย <coughs>
ใส่วะเล็กขนาดนี้ไซส์ L
พี่บุ๋มถามโค้ดให้หน่อยไลน์ไหมมีคนถาม
เบล มีคนถามว่าไลฟ์เปล่า
ดูอะเสียงแม่งหายเว้ย เมื่อวานเล่นเกมตะโกนโคตรดังเลยคอแหบเลย
อุ้ยคนนี้เขาส่งอะไรให้ผมอะสองศูนย์สองสามเออเออ แล้วจะหลบทำไมก็เอาหน้าเข้ากล้องสี่เม็ดเยอะเหมือนพี่เลยนะ โชว์นาฬิกาเหรออีดอก เป็นไรอะ
ไปไป
เมื่อวานเมื่อวานปกติถือแก้วมือขวาเมื่อวานถือแต่มือซ้ายไอคิวอยู่อะไรเงี้ย
หลายรอบ
<laughs> มันได้
ทุกคนมันเพิ่งไปถอยนาฬิกามา แล้วแล้วใส่นาฬิกาอยู่บ้านเดินอวดทั้งวันเลยเหรอ
ใส่กูน้ำหนัก
พี่บิวก็คือแม่รีแฟกเตอร์
เป็นนี่นะก็ว่าน้อยไม่
เพิ่งไปถอยนาฬิกามาเรือนอาประมาณกี่หลัก เจ็ดหลัก เจ็ดหลัก เมื่อกี้ที่มันเข้ามาในกล้องเราทำอย่างเงี้ย แม่ลีสุดๆแม่ลีแฟกเตอร์ แม่ลีเท่ากับบิวบิวเท่ากับแม่ลีไม่เกินจริง สายตาก็บอกตลกอ่ะ ก็บอกหน้าไม่จอยเลย
เอาอยู่ไม่น่าไปไม่เคยไปเลย
บิวต้องไปเที่ยวแทนแต่ว่าพี่จะไปเดินซื้อของ
ไม่จะไปเที่ยวกับใครไปคนเดียว
บิวก็หาใครไปดิ
ไอ้โบ๊ทเหรอ
อ่ะ ไม่น่าจะไปหรอกโบ๊ทอะเขาเพิ่งไปกันมาไม่ใช่หรอ
มาแล้วเนี่ย
แต่เฟิร์นก็อาจจะอยากไปนะถ้าถ้าไปอ่ะ
อืม ไอ้โบ๊ทบอกพรุ่งนี้เปิด
บิวเท่ากับแม่
ฮะ
กรุงโซล
ใคร
เปิด
ทำไมอ่ะ
โอ้โหราคาเต็มแม่งเต็มไม่รู้กี่เดือนติดต่อกันอะ รับเละ